รถเก๋งกลางแบรนด์หลัก สวยจี๊ด หรูมาก ๆ จ้า
เครื่องพันแปดนะฮะเกียร์ออโต้
เครื่องพันแปดจ้ะ
สีขาวมุกนะฮะ
ขามุก
แบรนด์หลักด้วยที่สำคัญ
ใครขับก็ดูหล่อดูเท่ดูหรู ดูเป็นคุณหนูคุณนาย
ช่วงล่างนี่บอกเลยว่าโคตรดีนะ
ช่วงล่างโคตรดี
นะครับดีพอดีไม่พอต้องโคตรดี
ตัวโคตรดี
<laughs> นะฮะเพราะว่ามันเป็นเก๋งกลางนะครับไม่ใช่เก๋งเล็กนะถ้าเป็นเก๋งเล็กจะเป็นพวกวีออส
เป็นเก๋งกลาง จ้ะ เป็นพวกวีออนะ
อ่าอันนี้ขยับมาเป็นอัลติสนะครับนะเวลานั่งนี่นะครับให้รู้สึกถึงความสบาย
ความสบายนะคะ
นิ่มนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะใช้ทำแท็กซี่เยอะ
ตกหลุมพงหลุมพรางก็
อะไร
ไม่กระเทือน
หลุมพราง
หลุมพรางรัก
โอ้โห มุกไหนวะเนี่ยหลุมพรางรัก ไปไม่ถูกเลย สวัสดีครับจ่าเคโรซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะนานัสือนาสือจ้า
อ๋อวันนี้มากับนะรถเก๋งเก๋งเก๋งกระเหลงเก๋งถูกแล้ว
เก๋ง เก๋ง รถเก๋ง
เก๋งขนาดกลาง
จ้า
นะครับพบเจอได้ทั่วไปแถวกรุงเทพปริมณฑล
ปริมี
อะไร อีหยัง
เหมือนเขมรเลย
เออ
ปริมณฑล
เออนะครับเพราะว่าเป็นรถแท็กซี่
เออ จ้า
นะครับเขาใช้รุ่นนี้
รุ่นนี้
เพราะว่านะครับการใช้งานนะฮะนั่งสบายมาก
นั่งสบายผู้โดยสารคือได้ความรู้สึกเหมือนแบบนั่งอยู่ในรถเบนซ์
นะ ใช่แต่ว่านั่งในในรถโตโยต้า
ในโตโยต้าเออแต่ก็เป็นแบรนด์หลักของประเทศไทย
<laughs> โอเคอ่ะวันนี้เรามากับรุ่นอะไรครับน้องนัสซึ
จ้ะ All New TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดแปด S E Sport Gear Auto ปี สองพันสิบห้า จ้า
กับราคาขายวันนี้เพียงแค่
สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท
ออกรถกี่บาทครับ
มาหาเราสองคนจัดฟรีดาวน์หรือว่าศูนย์บาทไปเลย
โอ้ยนะ
แต่ขอว่าเครดิตดีไม่ใช่ว่ามาแบบแบ็คลิสต์บูโรมาเลยอะไรอย่างนี้
เอออันนั้นว่ากัน
เออ อันนั้นก็ศูนย์บาทไม่ได้
จ้ะนะครับผมนะฮะแล้วก็โปรนะครับเอฟ
โป
ซี เรานะครับปีทั้งปีนะสิบสองเดือนแรกนะไปผ่อนไปผ่อนเพียงแค่
โปแดงๆสิบสองเดือนแรก สี่พันห้าร้อย บาทจ้า
โอ้ยผ่อน สี่พันห้าร้อย อีหยังเอลติสผ่อน สี่พันห้าร้อย
จ้ะกับออติดตัวเนาะ
คิม ชิโม่ป่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนป้ายแดงนี่ สี่พันห้าร้อย ไม่มีนะจ๊ะ
ไม่มีหรอกครับนะฮะฟังให้จบนะสี่พันห้าร้อยสิบสอง
เออ จ้ะ
เดือน
สิบสองเดือนนะจ๊ะ
ปีหน้าหกหกนะครับไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
จ้ะ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทจ้า
โอ้โห นะอันนี้คือฟรีดาวผู้ใดอยากผ่อนถูกผ่อนสบายสบาย
จ้ะ อ้าว
ดับ
เงินดาวมันเลย
ห้าหมื่นแสนหนึ่งมาเลย
ได้หมดเลยไม่ขาดศรัทธาเอ
ไม่ได้ขาดศรัทธาเอ
อ
ออันนี้ตรงกัน <laughs> แล้วก็มีบัตรน้ำมันแถมอีก
หนึ่งพันบาท
มาคันนี้เป็นตัว e-sport ใช่ไหม
จ้ะอีสปอร์ต
นะครับ มันเป็นตัวพิเศษนะครับจะมีพวกสโกปสเกิร์ตมาให้
โอ้โห รู้ลามาเห่า
วู้ <laughs> ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ธรรมดาครับไฟตัดหมอกนะฮะกระจังหน้าโครเมียมโอ้โหรอแล้วครับทะเบียนสระแก้วนะ
โครเมียมนะ จ้ะ
คันนี้ก็เป็นล้อล้อเดิม
แม็ก อลลอยที่หล่อที่สุด
นะครับก็ยังไม่เปลี่ยน
ที่คู่ควร
อันนี้หล่อแล้วนะ
คู่ควรกับเขาแล้ว
คู่ควรที่คุณมี
แต่ถ้าไม่คู่ควรกับสายซิ่งก็เปลี่ยนแม็กให้
ใช่แต่ว่า
จ้ะ
ตัวนี้แนะนำนะครับให้ใส่ล้อเดิมนะเพราะว่า
ล้อเดิม
มันจะขับสบายกว่าล้อแต่งนะครับจากประสบการณ์นะ
ใช่ เก่งนะ เก่งนะ
ไม่ไม่ใช่เพราะไม่อยากขายนะแต่ว่าใส่ล้อแต่งแล้วยางมันจะแก้มันบาง
จ้ะ แต่ถ้าใครแบบ
มันจะแข็ง
สายซิ่งใจมันรัก
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับว่าจะเอาสบายไม่สบาย เอาแค่หล่อพอเอาสวยพอ
ไม่ เอาสวยอะ แต่ ถามว่าความนุ่มนวลนะใส่แม็กเนี่ยมันจะลดลงไปจากสเปคเดิม
ใช
อันนี้ก็บอกก่อนนะเพราะว่าคนจะจะอาจจะไม่ค่อยรู้
่ ใช่ ไม่ใช่พอใส่แม็กไปแล้วไหนบอกว่าขับนิ่มวะอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่เออ
ก็ มันคนละแม็กไงอันนี้แม็กเดิมไงอ่ะ
มันอยู่ที่แม็กด้วยนะ
จ้ะนะครับอ่ะแม็กมีอะไรบ้าง
ถ้าเลือกก็เลือกไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที อี สามเจ็ดอาร์
ฟรี
พี เอฟ วันซี
ฟรี
อี ยี่สิบแปดอาร์อี
ฟรีฟรีจ้านะครับแล้วคันนี้บอกเลยนะสีขาวมุก
สามศูนย์เด้ อ จ้ะขาวมุกไข่ไฟเลี้ยวขาว
ขับแล้วเรียบหรูดูแพงนะ
ดูเหมือนคนมีมุกประดับทั้งตัว
<laughs> ผ่อนสี่พันห้าปีนึงนะ <laughs> มาเฮ้ยข้างในเบาะหนังไหมเนี่ย
บอหนังบอหนัง
โอ้โหเบาะหนังนะครับไม่
โอ้ เลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลถือว่าปกติ
จ้ะ
แล้วก็ดีไซน์ตรงข้างหน้าเนี่ย เป็นแบบเหลี่ยมๆ คือดูทันสมัย
เออ
นะคะ โอ้ฟังเพลงได้นะ นะคะ มีวิทยุให้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ มีช่องใส่แก้วน้ำ แต่คือเขาตกแต่งแบบแอบมีโครมโครเมียมสวยนะ
อืม นี่
กระจกปรับข้าง และกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะจ๊ะ
นี่เดี๋ยวดูดูดูนี่มองข้างพับได้นะครับป๊าดนี่เวลาจอดในซอยนะฮะไม่ต้องกลัวกระจกหาย
ขับได้
<laughs> พับไปเลย <laughs> นะครับนี่ฮะเม็ดอาร์คกลมๆเลยครับตะเข็บสวยๆนะฮะบอดี้เดิมๆ
สวยๆเลย เดิมๆเลย
สติกเกอร์อยู่ครบน็อตร่องแก้มต่างๆก็เดิมหมดนะฮะนะตรงนี้เราเน้นย้ำตลอดนะ
ซื้อเองได้ไหมเนี่ย
ฮะ
กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะฮะ
อือหือนี่ครับเบาะหนังครับนั่งสบายดูแลง่ายนะครับนี่ปั๊บปั๊บปั๊บแหกอีกแล้วครับโอ้โหครับยาวเลยนะยาวๆเลยนะฮะเม็ดอาร์คคมชัดเจนนะครับแบบนี้คือรถเดิมนะครับถ้าแกะหรือว่าแหกออกมาแล้วนะฮะมันไม่ชัดเจนนะครับหรือว่ามันหายนะฮะแสดงว่ารถมันชนมานะครับอันนี้ก็เปลี่ยนกองแอร์อะไรไปแล้วนี่ไม่รู้ครับอะไรเดิม
จ้ะ ตัวรถนี่เสียงนิ่งกิ๊บเมื่อกี้สตาร์ทรถแล้วนะ
นี่น็อตครับ
อ่ะให้ดูตรงน็อตนะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดมาเลยไม่มีเลย
โอ้โหเดี๋ยว ต้องถอดแว่นมองไม่เห็น <laughs> นะอ้าวดูครับนี่ขนาดยางอะไรยังเป็นแม็กอะฮะคิดดูฮะ
ยังเป็นแม็กนะฮะ
เอ
รถไม่แรงคู่มือยังอะไรอยู่ครบรถไม่เคยติดแก๊สรถไม่เคยจมน้ำมาแล้วก็ข้างหลังสามารถใส่ของได้เยอะมาก
อ หนึ่งจุดแปด
สปอยเลอร์หลังเท่ๆ
จ้านี่มา มาครับมาครับ
สเกิร์ตรอบคันอันนี้น่าเป็นชุดแต่งของเขาอยู่แล้วเนาะ
อือหือ
ตะเข็บประตูสวยงามนะคะรับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ตอนเลขคัสซีมาแน่นอน
ครับ จ้ะนะครับแล้วก็นะครับโตโยต้าจะต้องเป็นเพจสีดำแบบนี้อยู่ฝั่งซ้ายนะเฉพาะรถเก๋งนะถ้าอยู่แบบนี้ก็คือเป็นรถซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็พวกเออเออแหกเข้าไปเห็นไหมตะเข็บนี่สวยทุกทุกบานนะฮะแหกได้ทุกบานนะครับเราคัดมาแล้วนะครับรถสวย นี่
โอ้โหฝากระโปรงนึกว่าฝาบ้าน
เป็นไง เป็นไง
ใหญ่
ใหญ่ <laughs> ไงรถรถมันเป็นรถตัวกลาง
รถตัวกลาง
พวกอะไรต่างๆก็ใหญ่นะเฉพาะเครื่องยนต์นี่ก็พันแปดแล้ว
เครื่องสี่สูบใหม่กิบเลยน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ
นะ จ้ะ ครับผม
ซูมลงไปข้างล่างดิ
เป็นไงโล่งโจ้งเลย
ลงเลย
<laughs> โล่งโจ้ง
แห้งเลยนะคะ
เออนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมโรงงานนะครับไม่มีแกะเด้อสติกเกอร์มอกอยู่ครบ
แผ่นกันความร้อนยังใหม่อยู่นะคะน็อตกระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่มีแกะมาเด้อ
ฝั่งนู้นเป็นไง จ้ะนะครับ
ฝั่งนู้นไม่แกะฝั่งนี้จะแกะได้ไง
อ่านะฮะเบรก เอ บี เอสเออนะครับเครื่อง
เบรก เอ บี เอสจ้า
พันแปด ดูโอนะเครื่องตัวใหม่นะครับเป็นวาล์วไฮดรอลิกนะตัวนี้นะครับวาล์วจะปรับเอง
อยากได้อ่ะ
นะ นะอยากได้ไหม
อยากได้อยากได้
คืออันนี้บอกสำหรับคนที่ว่าใช้อย่างเดียว
ใช้อย่างเดียว
เรื่องวงเรื่องวาล์วไม่ต้องตั้ง
ไม่ต้องตั้ง
ถ้าเป็นตัวเก่านะเป็นตัว วีออสตัวเก่าเนี่ยต้องตั้งวาล์วอันนี้คือมันจะปรับเองมัน
ใช่
นะใช้อย่างเดียวพังเป็นพังเสียเป็นเสีย
ราคาป้ายแดงนี่เกือบล้านเลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้แปดแสนกว่ามั้ง
ใช่เหรอ
ไม่ <laughs> รู้เลย
ก็แพงนะ
แปดเก้าแสนเอาไป
เท่าเท่ากระบะอะเออ
<laughs> เอามาอยากได้รุ่นนี้จัดไปเลยครับน้องนัทจ๋า
จัดไปเลยนะคะกับ Colorado หนึ่งจุดแปด เอสนะคะ e-Sport
โค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคโลโดอะไร
<laughs>
อันนั้นมันเทปโอ้ยตายตายตาย เอาไหม
โคโรล่าเออโคโรล่า
เออ
ALTIS หนึ่งจุดแปด S E-Sport ว่าแล้วทำไมแปลกๆปี สองพันสิบห้า จ้า
จ้ากับราคาขายวันนี้เพียงแค่
สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท
ออกรถกี่บาทครับ
ศูนย์บาทไปเลย
ปีนี้สิบสองตอนแรกพอเท่าไหร่ครับ
สิบสองเดือนแรกช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทตั้งโปรไปเลยตั้งตัวไปเลย
โอ้โห
สิบสอง เดือน
นะฮะไอโอมิคอนมาแล้วบตองย่าน
โอไมครอนก็มา
เออเดี๋ยวอันใหม่กำลังมา
โปรก็ต้องมาเหมือนกัน
โปรมาครับ
จ้ะ
ผ่อนแค่ครึ่งเดียวพอ
ครึ่งเดียว
ประมาณครึ่งหนึ่งนะ
ใช่
นั่นแหละนะทั้งปีเลย
ปีปี ปีหกหกนี่เศรษฐกิจน่าจะฟื้นฟูแล้ว
นะน่าจะมีตังค์กันแหละนะครับ
น่าจะมีตังค์แล้ว
มันคงหายครับไม่ไม่หายแล้วก็หายเองครับ
จ้ะ เออหาเอง
<laughs> นะ
ก็นั่นแหละค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่เก้าพันหนึ่งร้อย
จ้ะ
บาทครับผม
จ้ะแล้วก็มีบัตรน้ำมันแถมมาอีก
หนึ่งพัน บาทจ้า
แล้วก็สิทธิพิเศษนะครับใครจองผ่านออนไลน์วันนี้นะฮะ
ยังไง ครับผม
ค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี ฟรี ฟรีจ้าให้ฟรีก็ฟรี ให้ฟรีจ้าฟรี ฟรี ฟรี ให้ฟรี ก็ฟรี ฟรีจ้า ฟรี
รับประกันหลังการขายดับเบิลยู
หนึ่งปีเต็ม
Smart
อีกหนึ่งปีเต็ม
จองวันนี้ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีอีกหนึ่งคัน
โอ้โห
อันนั้นก็เป็นนุ่นจับแจกออเดอร์
รับอ่ะฝากเอฟ
นะคะ
ซี นะครับ
โอเคฝาก เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะคนไหนสนใจอยากจะซื้อจะจองโคโรอาโคโลราโดอีกแล้ว
โคโลโคโรล่าอัลติสมันโดตรงไหนเนี่ยโอ้
มันคล้ายกันไง โคโรล่าออตินะ
ย จ้ะ
เครื่องพันแปดคันนี้นะคะทาง
อืม
Facebook ถ้าเจอทาง Facebook ก็เบอร์โทรของเราจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์กดแสดงเพิ่มเติมเอานะคะ
จ้ะ
ส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรของเราจะปักหมุดอยู่ด้านล่างก็กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรหาจ่าเข้มหรือน้องนัทได้เลยนะคะ
จ้ะ
ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok
จ้ะ ชื่อช่องว่า
เอ ซี ซี Motor
เอส เค เอส ซี Motor ภาษาไทยจ่าเข้มรถซิ่ง
รถซิ่งเออ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
นึกว่าคาราวาน
<laughs> โอเค
เสียงหัวเราะนี่ซื้อได้ไหม
อยากได้รีบจับจอง แก้ว